สวีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้สิพามาเบิ่งอัปเดตหัวไชเท้าครับกำลังใหญ่ครับนี่ อันใดมันมีสองต้นเขาก็เด็ดออกเลยครับนี่ ดึงออกให้มันเหลือต้นเดียวถ้า ถ้ามันสองต้นมันก็สิใหญ่ ขิงกันนะถ้าถ้า ต้นเดียวมันก็สิใหญ่เต็มที่นะครับเขาเจ้า เขาเจ้าก็เลยให้มาดึงออกครับเห็นบ่ เสียที่เหลือนี่ ก็คือว่ามันมีสองต้นครับ เวลาเขาหยอดเขาหยอดสองเม็ดครับหยอดสองเม็ด มันตายเห็นบ่ บ่มันตายต้นหนึ่งก็ยังต้นหนึ่งถ้ามันยังทั้งสองเขาก็มาถอนออกต้นหนึ่งครับ แต่เฮ็ดประมาณนี้ครับ ดึงออกดึงออกแต่นี่เห็นบ่ครับ อันนี้มันก็สิมีสองต้น แต่ว่ามันตายต้นหนึ่งน้อยๆเขาก็สิดึงออกครับ เฮ็ดประมาณนี้แหละครับถ้า ถ้าหม้องใดมันตายสองอันเขาก็ ลกลกซุมนี้ไปสามไปสามแล้วก็สักหลักไปครับ ถ้าหม้องนี้ได้สามเขาก็สิได้รู้ว่ามันเกิดบ่เกิดนะครับปีหน้า ว่าวิธีการสามมันสิมันสิดีบ่ นี่ครับมันมีมีสองต้นที่เขาก็เอาออก นี่ครับงานมันมีหญ้านี่เขาก็เล็มออกครับ ประมาณนี้ครับ งามงามเด้ครับกำลังอัวครับนี่ทีละต้นเบิ่งเพื่อนๆเบิ่ง ต้นแบบนี้ นี่รากนี่หม้องสิเป็นหัวมันครับนี่ สีดำๆนี่แหละ อันนี้ก็สิเป็นหัวมันนี่ก็สิเป็นต้นครับนี่แหละคือต้น หัวไชเท้าที่หยอดมื้อนั้นแหละครับเอามาสู่เพื่อนๆเบิ่งครับ